ทำสิ่งนี้จะขายดีตลอดกาล นั่นก็คือการให้รางวัลและการเฉลิมฉลองค่ะ เมื่อขายของได้แม้แต่จะเป็นยอดเล็กยอดน้อยนะคะ พันสองพัน หมื่นสองหมื่นล้านสองล้านนะคะ เราต้องไม่ลืมร่างกายของเราค่ะ เพราะร่างกายของเราเนี่ยค่ะ คือขุมพลังที่ จะช่วยเรานะคะ ให้เราประสบความสำเร็จ ร่างกายต้องการอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูเจดีเวลาขายของได้นะคะ ก็จะแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรตรงนั้นนะคะ เอาไปซื้อของที่ร่างกายของครูเจดีชอบ ยกตัวอย่างเช่นส้มตำนะคะ หรือว่าไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนนะคะ สิ่งนี้นะคะเป็นเรามองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ ยิ่งเราเฉลิมฉลองมีความสุขนะคะ กับยอดขายแม้จะเป็นยอดเล็กน้อย แล้วให้รางวัลตัวเองบ่อยๆนะคะ พูดชมเชียร์ตัวเองนะคะ ของชิ้นใหญ่นะคะ ออเดอร์ล็อตใหญ่ก็จะตามมาอีกมากมายเลยค่ะ